แล้วเหมาหมดที่เท่าไหร่
มันจะเยอะไปลุง
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณนะ
กินขนมปังไหมลุงอยากช่วยซื้อเขาขายนานแล้วฝนมันตก
ได้ปะ
นะ
นี่หรอร้านนี้หรอสวัสดีค่ะ
เพราะฝนตก
คุณป้าปกติขายอยู่กี่โมงจ๊ะ
ออกมา4 โมง
4 โมงถึงกี่โมงนะจ๊ะ
ถึง2 โมงกว่า
แล้วเหมาหมดที่เท่าไหร่
หมดเลยอ่ะ มีเยอะนะลุง
เยอะก็นั่นแหละเพราะเหมาหมดนะ
ลุงอ่ะแกเหมาเดี๋ยวให้แจกพี่ๆแถวนี้ใช่คุณป้าชื่ออะไรนะจ๊ะ
ถ้าที่พะเยา
ไป
อ๋อ
จ้า
ยาว
ป้าไปยาวสวัสดีค่ะขนมปังไหมจ๊ะ
อ้าวไม่ต้องตังค์แล้ว
ขอแจก
สวัสดีค่ะขนมปังไหมคะ
อยากกินน่ะอยากกินน่ะขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณนะ
เอาเลยลูก
อันนี้ให้คุณพี่ก่อนคุณลุงหมูฝอยค่ะตังแกไม่ใช่ตังหนูหนูพาแกมาเฉยๆค่ะ
เจ้าเพื่อเรือ
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
แจก
เอาลูกอ่ะ
มาแล้ว
อ๋
ไม่ต้องไม่ต้องตังค์ไม่
ครับ
อลูกสาว
ต้องตังค์
ขอบคุณครับเดี๋ยวนะอัน
อ้าว ไม่ต้องตังค์ลูก
3 อันเนี่ยเจ้าเนี้ย
คุณลุงแกเหมาแล้วค่ะขาประจำเยอะนะเนี่ยป้าพะเยาเนี่ยป้ายืนขายทุกวันปวดขาไหมคะ
ปวดสิคะขายอะไรอ่ะ
วิตามินกระดูกไขข้อมันเคลื่อนตัวง่าย
ให้เอาไปลองทานป้าพะเยาอายุเท่าไหร่อะจ๊ะ
70จ้ะ
70โอ้
อ้าว
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับไปทานให้อร่อยนะ
รวยร่ำรวยร่ำรวย
เขามีเงินเดือนเขามีเงินเดือน
ไม่ต้องจ่ายตังค์
ขอบคุณมาก
ไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็ง
สาธุ
ครับครับ
แรงนะ อยู่กับลูกหลานเป็นนานๆนะ
ครับอ้าวสี่ชิ้นไม่ต้องให้ตังค์ผมเหมาหมดแล้ว
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะลูกนะ
ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
แข็งแรง แข็งแรงด้วยโอ้โห
แฟนคลับนะลุงหมูปิ้ง
ลุงหมูปิ้ง
อ๋อ รู้จักด้วย
ยิ้มแฉ่งเลยไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวนี้ชวนไปไหนไปหมดละ
หน้าใสแล้วเนี่ยลุงใช้อะไรเนี่ย
นี่ใช้อีฟเปล่า
ขายชี
คุณลุงใช้กันแดดตัวนี้ค่ะกันแดดซันเจลอีฟตัวใหม่ให้คุณป้าแล้วกันเพราะว่าคุณป้าเป็น FC คุณลุงหมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ขอบคุณค่ะ
มาลูก
ขอบคุณค่ะ
มาทานอร่อยอร่อยเอาลูก
เป็นความประณีตขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แจก อ้าวทานให้อร่อยไม่ต้องตังค์
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยไม่เอาไม่เอานะ
ลุงก็เหมาหมดแล้ววันนี้
ครับ
แล้ววันนี้ภารกิจขายขนมปังของเราทั้งหมดก็สำเร็จแล้วเย้
แล้วเสร็จแล้ว
ป้าพะเยาฝากร้านได้เลยจ้า
สนใจมาซื้อขนมปังได้เลยนะคะขายถูกราคาเป็นกันเอง
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเส้นบางสีเมืองนะคะหรือว่าเนี่ยอยู่ท่าเรือเลยมาแวะซื้อได้อร่อยมากวันนี้ค่าเสียหายเท่าไหร่นะคะ
จ้ะ 560จ้ะ
560
ให้หมดเลยให้หมดเลย
มันจะเยอะไปลุง
เยอะทอน
วันนี้
ไปแล้วก็ทอนแล้ว
ไม่ทอนอ่ะขอบคุณจ้ะขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงอยู่อย่างนี้เป็นนานๆหน้าใสอย่างนี้นาน
ครับ ครับ
นี
ครับ
่
โชคดีนะขายของขายดิบขายดีขายหมดไวๆ
ค่ะ จ้า
ให้เงินไหลมาเทมานะโชคดีนะโชคดีนะลูก
สาธุ หนูไปเจอลุงที่ร้านแล้วหนูจะเอาไปให้ลุงใหม่
ไปแล้ว
หลังนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
โชคดีโชคดี
บ๊ายบายจ้า
ไปลูกไปแล้ว ไป
อาลุงอันนี้พี่อีฟฝากมาเป็น ค่าขนม
แล้วเราไปทำอะไรแจกเขาก็ได้ลูกเราเคยมีคนช่วยเราเราก็ต้องช่วยเขาต่อ